อันดับนักชกไทยล่าสุด ในการจัดอันดับของ WBC เดือนพฤษภาคม 2565 สภามวยโลกหรือ WBC ได้ประกาศอันดับโลกใหม่ล่าสุด ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีนักชกไทยที่น่าสนใจติดอันดับในแต่ละรุ่นดังนี้ รุ่นมินิมัมเวทเพชรมณี CPF เป็น World Champion วันเฮงมีนโยธิน เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 3 พงศักดิ์เล็ก นครหลวงโปรโมชั่น เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 21 วันเฮงหลังจากพ่ายแพ้เพชรมณีรอบที่ 2 อันดับก็หล่น 2 ขั้นเมื่อเดือนก่อน และเดือนนี้อันดับยังคงที่ รุ่นไลท์ฟลายเวทดนัยนครหลวงโปรโมชั่น เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 16 เพชรโกศลกรีนซึดะ เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 28 ดนัยนครหลวงโปรโมชั่น เลื่อนรุ่นมาได้แชมป์ไลท์ฟลายเวท WBC เอเชีย อันดับโลกจึงย้ายจาก 105 ปอนด์ อันดับที่ 17 มาอยู่ในรุ่น 108 ปอนด์ ส่วนเพชรโกศลอันดับยังคงที่ รุ่นฟลายเวทธนันชัย จรูนพัก เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 8 จอมโวกอศักดิ์ลำพูน เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 25 ธนันชัยอันดับยังคงที่ ส่วนทางจอมโว หลังจากป้องกันตำแหน่งแชมป์ฟลายเวท WBA เอาชนะ TKO ยกที่ 6 ก้องฟ้า CPF แชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท WBC เอเชียซิลเวอร์ และตอนนี้ก็เข้าอันดับโลกของ WBC ทันที รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 2 พงศพลปัญญาคำ เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 33 ศรีสะเกษอันดับคงที่ แต่เขาจะมีโปรแกรมขึ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่ 3 กับทางเจสซี่โรดริเกซ ในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้ที่ซานอันโตนิโอ ส่วนพงศพลอันดับยังคงที่ รุ่นแบนตัมเวทนวพลนครหลวงโปรโมชั่น เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 เพชร CPF เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 13 นวพลหลังเบอร์ 1 เช่นเดิม รอการตัดเชือกกับเจสันโมโลนีตามคำสั่งของ WBC ส่วนเพชรอันดับขึ้น 1 ขั้น รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทชายน้อยวรวุฒิเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 6 ชายน้อยอันดับขึ้น1ขั้น กลับมาอยู่เบอร์ 6 หลังจากที่หล่นไปหลายเดือน รุ่นไลท์เวทอภิเชษฐ์เพชรมณีเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 27 อภิเชษฐ์อันดับของเขายังคงที่นั่นเอง